สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีและสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรเกกิเมืองขอนแก่นนะครับ ก็ มา คุยกันเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องหลวงพ่อไฉนเนาะ นะครับ มาคุยกันเหมือนเดิมนะครับ กับพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับใครนะครับที่ได้เหรียญนะครับที่ได้เหรียญ หลวงพ่อนะครับเหรียญพญานาคนะครับเหรียญพญานาคนะครับ ที่ได้เหรียญไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ อย่าลืม อะไรอย่าลืมถวายน้ำนะครับพอเหรียญไปถึงบ้านแล้วนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลย ห้ามลืมน้ำนะครับ ห้ามลืมน้ำโดยเด็ดขาดนะครับ ฉะนั้นนะครับใครที่เหรียญไปถึงท่านแล้วนะครับ ให้ท่านนะครับ ให้ท่านถวายน้ำนะครับ ให้ท่านถวายน้ำดื่มนะครับ เป็นแก้วนะครับ ให้ถวายเต็มแก้วนะครับ1แก้ว นะครับ อย่าลืมโดยเด็ดขาดนะครับ ให้ถวายน้ำเต็มแก้วนะครับ1แก้วนะครับ ห้ามลืมสำหรับเหรียญพญานาคนะครับ ห้ามลืมโดยเด็ดขาดเนาะฉะนั้นก็มาแจ้งทุกๆท่านนะครับ ว่าอย่าลืมเด้อนะครับ อย่าลืมถวายน้ำเด้อ นะครับสำหรับเหรียญหัวพญานาคนะครับ อันนี้เลขอะไรเนาะนี่ โห132 132วาซานน่าจะเป็น123เนาะ นะครับ132นะครับ ก็วัตถุมงคลพญานาคปีนี้ก็ออกกัน ครบแล้วนะครับสำหรับเหรียญพญานาคนะครับ ก็มาแจ้งข่าวนะครับ ว่าใครที่ยังไม่มีนะครับ สำหรับสายมูสายวังนะครับ ก็ให้รีบจับจองกันนะครับ ก่อนที่จะ ราคา จะหมดไปนะครับ134นะครับนี่134นะครับ ตัวนี้คือเนื้อปอกนะครับทำไมมันไม่ชัด นะครับ นี่คือเนื้อปอกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว นะครับ ก็เนื้อปอกนะครับสวยๆนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบเหรียญเกี่ยวกับพญานาคนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยนะครับเป็น พญานาคประจำตัวนะครับ ผมมีพญานาคประจำตัวนะครับ ทุกคนนะครับก็จะเกิดแต่ละวันแต่ละท่านเนี่ยนะครับ ก็จะมีนาคประจำตัวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นก็ มีเหรียญพญานาคติดตัวนะครับไปไหนมาไหนนะครับจะได้ชุ่มฉ่ำนะครับชีวิตจะได้สุข เย็นสบายนะครับจะได้ไม่ร้อนนะครับเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็จะพูดตลอดว่า ถ้าเราไม่มีเหรียญพญานาคนะครับไว้ติดตัวนะครับชีวิตเราก็จะรุ่มร้อนนะครับก็ จะไม่ชุ่มฉ่ำนะครับท่านก็จะบอกตลอดเนาะนะครับนี่นะครับเหรียญนี้อะไร397นะครับ ก็ให้มีเหรียญพญานาคนะครับติดตัวไว้ด้วยนะครับจะได้ชุ่มฉ่ำนะครับค้าขายจะได้เป็นสิริมงคล นะครับไม่งั้นก็ เห็นไหมครับ แต่ละปีนะครับก็จะมีการไหว้พญานาคตลอดนะครับที่วัดนะครับ ฉะนั้นก็ จะไม่แปลกนะครับที่พญานาคเนี่ยนะครับที่วัดเนี่ยต้นกำเนิดมาเนี่ยก็คือว่านะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยนะครับตอนที่ท่าน มาอยู่วัดสังฆปีดีใหม่ๆเนี่ยนะครับ ท่านได้เดินจงกรมนะครับเดินจงกรมอยู่นะครับเดินจงกรมอยู่ในคืนนั้นนะครับอันนี้คือผมจะพูดเป็นเรื่องเป็นราวให้ฟังนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่าให้ฟังเลยเรื่องนี้นะครับเพราะว่าน้อยน้อยน้อยนิดที่หลวงพ่อท่านจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือว่านะครับ หลวงพ่อเนี่ยนะครับ มาอยู่วัดสังฆปีดีนะครับตอนมาซื้อที่ใหม่ๆท่านก็มาอยู่สมัยนั้นเนี่ยมาซื้อเนี่ยยังไม่มีศาลาเลยนะครับท่านก็ได้ไปซื้อศาลาไม้นะครับศาลาไม้มาไว้ประมาณ9หลังนะครับเป็นศาลาสำเร็จรูปนะครับมาไว้9หลังนะครับยังมีแค่ศาลาอยู่เป็นศาลาไม้นะครับท่านก็ ออกมาเดินจงกรมนะครับเดินตอนเย็นท่านนั่นแหละเดินจงกรมนะครับสมัยนั้นยังไม่มีคอนกรีตยังไม่มีอะไรเลยนะครับเมื่อปี60เนี่ยนะครับยังเป็นดินทรายอยู่เลยนะครับมีป่าเยอะมากนะครับเป็นป่าไม้นะครับท่านก็เดินเสร็จแล้วท่านก็กลับเข้าไปนอนนะครับไปนั่งสมาธินะครับตอนท่านนั่งสมาธิเนี่ยท่านก็นิมิตเห็น พญานาคนะครับสององค์นะครับสององค์มา หาท่านแล้วก็มาบอกท่านว่า หลวงพ่อนะครับฉันขอ มาล้างตัวหน่อยประมาณนี้นะครับว่ามาล้างขอมาล้างตัวได้ไหมนะครับเนื่องจากว่า จะเดินทางผ่านแถวนี้นะครับฉะนั้นว่าฉันก็เลยจะมาขอล้างนะครับ ขอล้างตัวนะครับเนื่องจากตัวของท่านเนี่ยนะครับมีคราบดินคราบโคลนนะครับหลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าที่นี่เนี่ยมีสระแค่สระเดียวคืออยู่หลังวัด นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเนื้อที่ของที่วัดนะครับจะเป็นสระอีกที่ติดอยู่กับวัดนะครับ เดี๋ยว ให้ไปล้างที่นั่นก็ได้อะไรประมาณนี้คือหลวงพ่อเนี่ยก็คุยนะครับพูดนะครับในนิมิตตอนนั่งสมาธิ นะครับหลังจากนั้นนะครับ ทั้งพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยนะครับทั้งสององค์เนี่ยนะครับก็ลงไปล้างตัวอะไรเสร็จนะครับพอเสร็จแล้วนะครับขึ้นมานะครับรูปร่างทั้งสองท่านทั้งสององค์ที่มาเนี่ยคือสวยงามมากนะครับหลวงพ่อบอกคือสวยงามมากนะครับพอล้างเสร็จนะครับแล้วก็ก่อนที่จะหายไปเนี่ยนะครับพญานาคนะครับสององค์เนี่ยก็เลยได้บอกหลวงพ่อว่า ขอให้ปั้นพญานาค ไว้ได้ไหมที่วัดเวลาผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะได้มาหยุด มาพักผ่อนมา พำนักที่นี่นะครับมาช่วยเหลือที่นี่เพื่อที่จะสร้างวัดให้เป็นวัดที่ใหญ่นะครับหลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าได้สิไม่มีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับท่านก็เลยมีดำรินะครับให้สร้างพญานาคคู่แรกคือตรงที่พระใหญ่ตรงที่ผมไปเปลี่ยนผ้านะครับเปลี่ยนผ้าพระใหญ่เมื่อวันงาน นะครับ ไปสร้างสององค์ที่นั่นนะครับซ้ายขวานะครับ เป็นพ่อปู่กับแม่ย่านะครับคือความยาวเนี่ยนะครับเกือบ2ประมาณ100เมตรอ่ะประมาณ100เมตรนะครับความยาวนะครับ องค์ละ1,500,000 บาทนะครับ1,500,000 บาท2องค์3 ล้านนะครับท่านปั้นคู่แรกเลยนะครับคือตรงนั้นเลย นะครับนี่คือที่มาที่ไปที่หลวงพ่อเลย เหรียญพญานาคเนี่ยท่านก็เลยต้องสร้างทุกปีทีนี้ท่านถึงได้จัดงานนาคารำลึกขึ้นทุกๆปีนะครับคือวัดเราเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยคืองานนาคารำลึกต้องจัดทุกปี นะครับหลวงพ่อท่านได้บอกว่าได้บอก ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะครับแล้วก็บอกเจ้ากรมเนี่ยว่าต้องจัดทุกปีนะลูกนะครับยังไงก็ต้องจัดห้ามขาดแม้แต่1ปีนะครับต้องจัดตลอดนะครับที่มาที่ไปของวัดเนี่ยนะครับกับเหรียญพญานาคเนี่ยก็เลยมาสัมพันธ์กันกับเหรียญที่ท่านอยากสร้างก็คือเหรียญงูใหญ่ นะครับเหรียญระลึกชาตินะครับก็เลยมาสัมพันธ์กันนี่แหละนะครับคือวัดเราก็เลยสร้างเหรียญพญานาคจากนั้นเป็นต้นมานะครับเริ่มจาก มีอะไรบ้างนะครับ7กษัตริย์9อธิบดีนะครับดวงแล้วก็มีเหรียญ โอ้พญานาคของเราสร้างมา 3-4 รุ่นแล้วนะครับดวงเศรษฐีอย่างเงี้ยนะครับดวงเศรษฐี9อธิบดี7กษัตริย์นะครับมาเรื่อยๆจนมาถึงที่ระลึก วาระนะครับพิธีนาคารำลึกปี68นะครับคือล่าสุดนี้นะครับคือล่าสุดนี้นะครับอันนี้เนื้อใบพลูนะครับเนื้อใบพลูตอนนี้เหลือ3องค์นะครับใบพลูเหลือ3นะครับแล้วก็ตัวนี้เหลือ1นะครับตัว เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ เหล็กน้ำพีนะครับนี่นะครับเหล็กน้ำพี เหลือ1นะครับนี่นะครับเหล็กน้ำพี เหรียญที่ผมส่งไปเนื้อเงินวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูเลขเลยนะครับผมก็ไม่ได้ดูเลขเลยนะครับผมบอกว่าผมไม่ดูผมก็ไม่ได้ดูเลย นะครับอย่างนี้ผมว่าจะดูให้ดูเลขเนี่ยนะครับเผื่อ นี่นะครับตัวนี้เป็นเหล็กน้ำพีนะครับ ผมดูเลขก่อนนะครับ นี่นะครับ192นะครับ192นะครับ นี่ นะครับ192เนาะนะครับเหล็กน้ำพีสวยนะครับนี่ นะครับสวยงามนะครับ สวยมากนะครับ ก็ สนใจนะครับตอนนี้ก็เหลือเหล็กน้ำพีนะครับเหลือใบพลูแล้วก็เหลือเนื้อปอก นะครับอะไรนะ อ๋อ เหรียญแช่น้ำมนต์เหลือ1เหรียญนะครับมีมาอีก1เหรียญนะครับแช่น้ำมนต์นะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับเหรียญแช่น้ำมนต์เหลือ1เหรียญสุดท้ายนะครับ นี่ นะครับ รู้ไหมครับว่าปีนี้เนี่ยนะครับเหรียญเนี่ยออกวัดเนี่ยราคาแพงมาก นะครับบอกเลยว่าราคาแพง นะครับแล้วก็ไม่มีเนื้อทองแดงด้วยนะครับเอ๊ะทำไมภาพไม่ค่อยชัด แปลกเนาะนะครับ แปลกมากเลย นะครับไม่มีเนื้อทองแดงด้วยปีนี้ไม่มีการจัดสร้างเนื้อทองแดงอันนี้จะเหมือนกันนะครับแต่เนื้อไม่เหมือนกันแน่นอนสังเกตไหมครับสี นะครับจะออกสีทองคล้ายๆกันนะครับแต่ตรงนี้เป็นเนื้อพิเศษ นะครับจะต่างจากเนื้อปอกอยู่นะครับถ้าสังเกตดีๆ นะครับจะต่างจากเนื้อปอกอยู่นะครับดูด้านหลัง นะครับผมให้ดูด้านหลังนี่ ต่างกันเยอะครับนี่ นะครับต่างกันเยอะตัวนี้เป็นเนื้อพิเศษ นะครับเหลือ1องค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายนะครับแช่น้ำมนต์นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับแล้วก็ มี ภาพนะครับเมื่อวานผมเอาภาพให้ดูแล้วตอนหลวงพ่อทำพิธีนะครับจุดธูปนะครับพอหลวงพ่อจุดธูปจุดเทียนเนี่ยนะครับจะมีเมฆนะครับคล้ายบางคนก็จินตนาการว่าคล้ายเป็นพญานาคนะครับให้ตรงกับพระใหญ่เลยนะครับตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตนะครับตั้งพอหลวงพ่อทำพิธีจุดธูปเสียบธูปลงไปแล้วหลวงพ่อก็ไปนั่งนะครับพอหลวงพ่อไปนั่งท่านสจพี่เบสเนี่ยนะครับพี่เบสเนี่ยนะครับพี่เบสก็ไปนั่งข้างหลวงพ่อท่านเจ้ากรมก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ดีก็เกิดเป็นเมฆนะครับเป็นสีขาวยาวขึ้นไปจากเศียรพระใหญ่นะครับแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนไปหาตรงพญานาคฝั่งขวามือนะครับเมื่อวานนะครับก็เกิดเหตุการณ์หลายอย่างอยู่นะครับทั้งพลุขัดลำกล้องวันงานนะครับพลุขัดลำกล้องนะครับทีมสตาฟจุดพลุเนี่ยนะครับพลุขัดลำกล้อง16ดอกนะครับก็ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรแต่ไม่ระเบิดนะครับจุดแล้วติดนะครับแต่ดอกนึงขึ้นไปแล้วไม่ทะลุกระดาษขึ้นมาโอ้หลายเหตุการณ์นะครับเมื่อวันนาคารำลึกวันไอ้นี่นะครับก็ได้แก้ไขแต่ก็มีหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นวันงานอยู่เนาะนะครับแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญ ตัวนี้นะครับเหรียญ นี่นะครับปราบศัตรูพ่ายนะครับมีเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อปอกนะครับเหรียญประสบการณ์นะครับที่ใครๆก็ตามหานะครับตัวนี้เป็นทองแดงน้ำผึ้งนะครับตัวนี้เป็นทองแดงน้ำผึ้ง นะครับนี่นะครับเป็นทองแดงน้ำผึ้ง นะครับ สีออกน้ำผึ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูนะครับทักมาหลังไมค์ นะครับ ทักมาหลังไมค์เดี๋ยวผม ถ่ายรูปให้ดูสวยๆ นะครับวิดีโอเป็นอะไรไม่รู้วันนี้นะครับทำเกี่ยวกับพญานาคทีไรเป็นทุกทีเลย นะครับ ภาพไม่ค่อยชัดเลยนะครับ ผมสังเกตมาหลายคลิปแล้ว นะครับ แล้วก็มีอีกเหรียญมีตัวนี้มี นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ หัวเลดนะครับ หัวเลดตอนนี้มีสองเนื้อหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีเนื้อปอก นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ นี่นะครับสองเนื้อ ตัวนี้เหมือนเนื้อเงินเลยครับปากก้าหรือเปล่านะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ เงินลงยา แดง นะครับ มีสองเนื้ออีกอะไรอีกเนื้อหนึ่งนี่คือเนื้ออะไรเนาะเหรียญนี้ อ๋อเนื้อปอกเหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ มีเข้ามานะครับ มีเข้ามาอยู่ นะครับ มีสามหัวนะครับ หัวเลดยังไม่ได้เลี่ยมนะครับ ผมยังไม่ได้เลี่ยมนะครับ งานเลี่ยมก็อีกราคาหนึ่ง นะครับสวยๆนะครับ หัวเลดนะครับ หลวงพ่อไฉน นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ตอนนี้ปิดตานะครับ มีเหลือช็อกโกแลตนะครับ เหลือช็อกโกแลตอยู่1องค์นะครับพระปิดตานะครับ เหลือช็อกโกแลต1องค์ นะครับ แล้วก็ ชานหมากนักชานหมากเลี่ยมแล้วนะครับ หน้ากากนวะเหลือ1องค์นะครับ แล้วก็เหลือแจกทานอีกนะครับ แจกทานนะครับ เหลือ1องค์อยู่ แต่องค์นี้ไม่ได้เปิดนะครับ เหลือ1องค์สุดท้าย นะครับ ใครสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้อาจจะยาวหน่อยก็ขออภัยครับ ใครสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน add ไลน์สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ แคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลย หรือว่าโทรมา 0637175454 0637175454 ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้รวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ